Death Joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส เมื่อคืนน่ะเพื่อนเราไปเที่ยวผู้หญิง อวดใหญ่เลย
ใช้ถุงยางหรือเปล่านะ่ะมันเสี่ยงนะเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นโรคหรือเปล่า
เพื่อนเราไม่ใช้ เพราะน้องเขาบอกว่าไม่เคย
ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
เปล่าไม่เคยป้องกันสักครั้ง
รีบพาเพื่อนไปตรวจเลือดเลย
ถุงยางอนามัยเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวของโลกที่คุมกำเนิดและป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ทั้งที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกถุงยางอนามัยอันดับหนึ่งของโลก แต่คนไทยกลับใช้ถุงยางกันน้อยแค่50%สาเหตุหลักคือทัศนคติและความรู้สึก เช่น อาย ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าพก ใช้แล้วรู้สึกไม่ธรรมชาติ แถมบางคนถ้าใส่จะรู้สึกไปเองว่าคู่ไม่ไว้ใจเรา แต่ผู้ติดเชื้อเอดส์ที่ไม่ปรากฏอาการมีถึง 1,200,000 คน บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีเชื้อในตัว ดังนั้นมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน ทุกครั้งมันคือการเสี่ยง ใครรู้ตัวว่าเสี่ยงให้รีบตรวจ เพราะถ้าเจอเชื้อแต่เนิ่นๆ จะได้รีบกินยาต้าน เดี๋ยวนี้เอดส์รักษาได้ แต่น่าเป็นห่วงคือ เยาวชนบางคนอายุไม่ถึง 18 ปี ขอตรวจเลือดไม่ได้ ต้องมีผู้ปกครองยินยอมให้ตรวจก่อน กลายเป็นไม่ได้ตรวจทำให้วัยรุ่นกลายเป็นกลุ่มหลักของผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ ที่เพิ่มขึ้นปีละประมาณ 8,000 ราย ถุงยางอนามัย กันท้องก็ได้ กันโรคก็ดี มีเพศสัมพันธ์ทุกทีต้องมีใช้นะครับ
เพื่อนเราก็มีนะนัดกันไป featuring แต่เมาเลยพลาด
เมาพลาดไม่ได้ป้องกัน แล้วเป็นไง ท้องไม่พร้อมหรือติดเอดส์
เปล่าเมาหลับเลยพลาดไม่ได้ featuring กัน